สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ระวังลิเวอร์พูลสอยตำนานเร้าอาร์เซนอลจับซาก้าต่อสัญญาฉบับใหม่ทันที ควรรีบต่อสัญญาโซแคมเบลนะครับตำนานปราการหลังของอาร์เซนอลออกโรงสกิดไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่ารอช้า เรื่องมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับบุกโยซาก้าปีกอนาคตไกลพร้อมชี้ยิ่งปล่อยนานความเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปก็ยิ่งมีมากขึ้น โซแคมเบลนะครับอดีตยอดเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลเชื่อว่าต้นสังกัดเก่าของเขาจำเป็นจะต้องรีบจับบุกโยซาก้าปีกดาวรุ่งคนเก่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปกับสโมสรอื่นภายในอนาคตอันไกล ซาก้าซึ่งเป็นผลผลิตโดยตรงของอะคาเดมี่ของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของไอ้ปืนใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือมิเกลอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไปแล้วรวมทุกฤดูกาล 21 นัด ก็ทำได้ถึง 6 ประตูโดยนักเตะทีมชาติอังกฤษในวัย 20 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งเซ็นสัญญาฉบับล่าสุดกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อเดือนกรกฎาคมในปี 2020 และปัจจุบันสัญญาฉบับดังกล่าว และปัจจุบันนะครับสัญญาฉบับดังกล่าวเหลืออายุจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2024 แต่เมื่อเร็วๆนี้ก็มีกระแสข่าวว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวบุกโยซาก้าไปร่วมทัพทำให้บิ๊กโซมองว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะทำนิ่งเฉยและใจเย็นกับเรื่องนี้ไม่ได้ เมื่อคุณมีพวกเด็กๆก้าวขึ้นมาและทำผลงานได้ดีมามากแบบนี้คุณจำเป็นจะต้องพยายามเก็บรักษาพวกเขา พวกเขามีความสำคัญอย่างมากต่อแฟนๆและต่อประเทศชาติของพวกเขาซึ่งนั่นก็คืออังกฤษโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับอาร์เซนอลคุณไม่สามารถปล่อยให้นักเตะชั้นยอดแบบนี้หมดสัญญาและย้ายออกไปเพราะด้วยความที่คุณใช้เวลาคิดนานจนเกินไปซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองเมื่อสโมสรใช้เวลานานเกินไปในการรักษาอนาคตของนักเตะถ้าคุณมัวแต่รอนานๆแบบนี้พวกเขาก็จะได้รับข้อเสนอจากที่อื่นเรื่อยๆตำนานปราการหลังทีมชาติอังกฤษในวัย 47 ปีกล่าวกับทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อก้องของอังกฤษ ทนี้แคมเบลเคยค้าแข่งกับอาร์เซนอลนะครับช่วงระหว่างปี 2001 ถึง 2006 และเคยประสบความสำเร็จร่วมกับสโมสรมาอย่างมากมายด้วยตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยและเอฟเอคัพ 3 สมัยนะครับ เจอร์เก้นคล็อปรับรอการประกาศเลื่อนเกมเหมือนรอลุ้นผลลอตเตอรี่ เจอร์เก้นคล็อปนะครับเปิดเผยว่าในการให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างลิเวอร์พูลปะทะเชลซีในวันอาทิตย์นี้ว่ามีสมาชิกภายในทีมของเขาติดโควิดถึง 3 รายและการรอให้ฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศเลื่อนคิวเตะราวกับรอผลตรวจลอตเตอรี่ มีการเปิดเผยดังกล่าวของเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันเกิดขึ้นใน 48 ชั่วโมงก่อนบิ๊กแมตช์สุดสัปดาห์นี้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เรามีเคสที่ติดโควิดเพิ่มอีก 3 รายในทีม มีสตาฟโค้ชที่มีผลตรวจออกมาเป็นบวกอีกด้วยเจเกนคล็อปกล่าวผมยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในเวลานี้ถึงรายชื่อคนที่ติดโควิดเพราะเรายังต้องทำการทดสอบ PCR เราจะได้ยืนยันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้บนทีมเซตตอนนี้นะครับกุนซือของหงส์แดงยืนยันว่าพวกเขายังไม่ได้ยื่นคำร้องขอเลื่อนเกมการแข่งขันดังกล่าวไปแต่อย่างใดเรารู้สึกราวกับรอการประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่เมื่อต้องรอคำตอบจากพวกเขาเวลานี้มันเหมือนกับการเฝ้ารอแบบวันต่อวันแต่ในตอนนี้เกมการแข่งขันยังดำเนินต่อไปตามปกติแต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเช่นเดิมอยู่หรือไม่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า หงส์ไร้เงา5แข้งซีเนียร์ซ้อมก่อนดวลเชลซีเปิดหัวปีใหม่ น่าหวั่นใจไม่น้อยนะครับเมื่อหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราไม่มี5แข้งซีเนียร์ลงซ้อมในช่วงสัปดาห์ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมารวมถึงอลิสันเบเกอร์และโรเบโตเฟอร์มิโน2แข้งบราซิเลียนอีกด้วยลิเวอร์พูลมีโปรแกรมเปิดหัวปีใหม่มาเจอกับเชลซีที่แซงพวกเขาขึ้นไปอยู่อันดับที่2แล้วณเวลานี้โดยล่าสุดลิเวอร์พูลเอโครายงานมาว่าติอาโกอาคันตาร่ากองกลางชาวสเปนก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อซึ่งเป็นอาการเดียวกับที่ทำให้เขาลงช่วยทีมในเกมแพ้เลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ก็ไม่ได้ลงซ้อมในการซ้อมล่าสุดนะครับขณะเดียวกันการซ้อมก็ไม่มีทั้งอลิสันเบเกอร์และเฟอร์มิโนอีกด้วยโดยไม่มีการเปิดเผยว่าทั้งคู่เจ็บหรือมีปัญหาอะไรส่วนคนอื่นๆนะฮะก็มีทาคุมิมินามิโนะที่ไม่ได้ลงเล่นเกมพบกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังไม่มาซ้อมเช่นเดียวกับเดวอโอริกี้ที่ไม่มีชื่อ4เกมหลังสุดหลังจากเจ็บมาตั้งแต่เกมที่ยิงประตูชนะเอซีมิลาน ด้วยนะฮะก็ยังไม่ได้ลงซ้อมเลย เรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้ระส่ำเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูล โจต้าวิเคราะห์ความสำคัญของเกมบิ๊กแมตช์เชลซีปะทะลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์นี้ ดิโก้โจต้านะครับก็น่าสัญชาตญาณสูงของลิเวอร์พูลกล่าวให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเกมบุกเยือนเชลซีในวันอาทิตย์นี้โดยผลการแข่งขันมีความสำคัญต่อทั้งสองทีมอย่างมหาศาลเพราะแทบจะตัดสินโอกาสการลุ้นแชมป์กันเลยทีเดียวแน่นอนว่าหลังจากที่คุณเพิ่งแพ้เกมนอกบ้านเมื่อไม่กี่วันก่อนย่อมอยากจะรีบกลับมาคว้าชัยชนะให้ได้อีกครั้งโดยด่วน ที่สุดนะครับเพื่อรักษาโมเมนตัมที่ดีเอาไว้ไม่ให้เป๋ยาวจนออกทะเลไปโจต้าเปิดประเด็นกับลิเวอร์พูล โปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดมันถูกวางเอาไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยและน่าสนใจตรงที่เกมนัดต่อไปก็คือการบุกไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ของเชลซีนี่แหละย้อนกลับไปเมื่อต้นซีซั่นเราทำได้แค่เสมอกับพวกเขาที่สนามแอนฟิลด์นั่นถือว่าเป็นงานยากสุดๆเกมหนึ่งของฤดูกาลเลยนะฉะนั้นในค่ำคืนวันอาทิตย์ไม่มีทางบุกคว้า3แต้มได้ง่ายๆอย่างแน่นอนเป้าหมายของลิเวอร์พูลกับเชลซีตอนนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลยหรอกครับก็คือต้องการลดช่องว่างระหว่างคะแนนกับแมนเชสเตอร์ให้ได้เสียก่อนหากเสมอขึ้นมาหรือมีทีมไหนแพ้ก็แทบจะการันตีการหลุดวงโคจรการลุ้นแชมป์ไปโดยปริยาย อย่างไรก็ตามด้วยฝีเท้าและฝีมือการคุมทีมของโค้ชด้วยคุณภาพของนักเตะและด้วยฟอร์มการเล่นที่กำลังร้อนแรงของทั้งสองฝ่ายมันจะต้องออกมาเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสุดๆสมกับที่คนทั้งโลกตั้งตารอคอยถ้าหากผมกับเพื่อนๆสามารถเค้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาได้เรามั่นใจว่าจะมีโอกาสชนะค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ จิมมี่ กาลเกอร์มองเจอร์เก้นคล็อปคุมหงส์แดงยังแชมป์น้อยจนเกินไป จิมมี่ กาลเกอร์นะครับอดีตรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลมองว่าต้นสังกัดเก่าของเขาในยุคของเจอร์เก้นคล็อปยังได้แชมป์น้อยจนเกินไปดังนั้นในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ต้องหยิบแชมป์ติดไม้ติดมือไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรืออีก 3 รายการกับบอลถ้วยที่ยังมีลุ้น เจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีมหงส์แดงตั้งแต่เดือนตุลาคมในปี 2015 จนถึงปัจจุบันก็กินเวลาเกินไป 6 ปีซึ่งได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพและยูฟ่าซูเปอร์คัพเท่านั้นซึ่งคาร่าก็มองว่าน้อยจนเกินไป ดังนั้นกูรูดังจึงทุบโต๊ะบอกว่า JK หรือผู้บริหารต้องมองไกลกว่านั้นหลังจากยุคทองของแต่ละค่ายปัจจุบันนั้นไม่ได้ยืนยาวร่วมทศวรรษเหมือนในอดีตทีมของเขายังเป็นแชมป์ไม่มากพอ คาร่าร่ายาวผ่านคอลัมน์เทเลกราฟฟุตบอล หากดูบริบทด้วยรวมถึงสิ่งที่ผมพูดอาจจะดูไม่เป็นธรรมอย่างแรงเอาจริงๆต้องพูดให้ดีขึ้นว่าพวกเขายังได้แชมป์ไม่มากพอเมื่อดูจากผลงานที่ควรได้เยอะกว่านั้นเอาให้เข้าใจง่ายๆลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องจัดให้มากขึ้นกว่านั้นเหมือนเชลซีสิ่งที่ผมทำลุล่วงนั้นออกมาดูดีระหว่างช่วงเวลาที่โรมันอับราโมวิชเข้ามาเป็นประธานสโมสรพวกเขาก็กลายเป็นจอมสะสมถ้วยรางวัลนั่นคือจุดที่ลิเวอร์พูลสามารถทำได้และต้องปรับปรุงขึ้น นับตั้งแต่ปี 2003 ที่เสี่ยหมีเทคโอเวอร์เชลซีทีมได้แชมป์ลีก 5 หน 5 เอฟเอคัพ 3 ลีกคัพ และ 2 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 ยูโรปาลีกและ 1 ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 1 มกราคมนะครับ